เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ระหว่างหมออั้มอิราวัตกับนักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุตม์ที่มีการตอบโต้กันชนิดแบบว่าไม่มีใครยอมใคร หนักถึงขั้นท้ากันไปออกรายการโหนกระแส หลังจากที่หมออั้มออกมาโพสต์เล่าถึงพระเอกกล้ามโต ที่เคยไปยืมเงินผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เคยปั้นและเคยช่วยเหลือ แต่เมื่อผู้ใหญ่ท่านนั้นขอยืมเงินกลับบ้างกลับบอกว่าไม่มี โดยโพสต์ของหมออ้ำก็ได้ระบุว่า พระเอกกล้ามโตท่านหนึ่งเคยพึ่งพาบุญบารมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้าวงการ รับละคร โฆษณา พรีเซนเตอร์ ออกอีเวนต์ โดยผู้ใหญ่ท่านนี้ไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยหักค่าคอมใดๆ แถมตอนสร้างบ้านเคยขอยืมเงินผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นค่าดาวน์บ้าน กว่าจะผ่อนหมดเป็นปีๆ ไม่มีดอก ทยอยคืนครั้งละ 1-2 หมื่นมั่งอะไรมั่ง หลังโควิดมา พี่ผู้ใหญ่ท่านนี้กลับลำบาก เจอวิกฤตการเงิน ธุรกิจที่ทำ เจอหุ้นส่วนโกง เกือบจะคิดสั้นแล้ว แต่กัลยาณมิตรช่วยไว้ เขาลำบากเลยลองใจ พระเอกกล้ามโตว่าจะขอยืมเงิน เงินไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งกับที่เคยให้ แต่พระเอกกล้ามโตบอกว่าไม่มีให้ครับ ผมไม่มีเงิน แล้วโทรไปหาผู้จัด ไปนินทาว่าร้าย ไปเมาผู้ใหญ่ท่านนี้ คนที่เคยปั้น เคยช่วยเหลือตอนมันลำบากไม่มีงาน แต่กลับกันในโซเชียล พระเอกท่านนี้ที่บอกว่าไม่มีเงินให้ยืม แล้วพยายามแฉผู้มีพระคุณ กับโพสต์ลงโซเชียล TikTok อวดรวยทุกวัน อวยตัวเองว่าเป็นคนดี อวดเงินเป็นปึกๆ แจกลูกน้องเป็นฟ่อนๆ แจกครอบครัว ซื้อรถ ซื้อทอง ซื้อทรัพย์สินต่างๆ ที่เขียนนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ จะบอกแค่ว่า คนเนรคุณไม่มีวันเจริญ และความจริงมีหนึ่งเดียว ก็ตอแหล ก็สร้างภาพต่อไปเถอะ คนเขาเริ่มรู้สันดาน รู้พฤติกรรมมึงแล้ว และจะได้รู้ว่าเวรกรรมมันมีอยู่จริง พร้อมกับคอมเมนต์อีกว่า เดากันเอาเองนะครับ ผมเขียนนิยายลอยๆ แต่ถ้าอยากมีเรื่องกับผม พร้อมครับ ฟ้องมาฟ้องกลับ พร้อมบวกมากๆ เปิดรอเลย แม้ว่าจะไม่มีการบอกว่าพระเอกกล้ามโตคนนี้เป็นใคร แต่ว่างานนี้กลับทำเอาหนุ่มอาร์ตพศุตม์เดือดหนัก จนโพสต์โต้ถึงประเด็นดังกล่าวว่า มึงพูดมาเลยว่ากูไม่ฟ้องด้วย กล้าเปล่า แล้วเอาหลักฐานมายัน กูไปยืมเงินใคร สรุปเรื่องคือมาแกล้งยืมเงินผม แล้วผมไม่ให้ เลยเป็นเรื่องออกตัวแทนคนอื่น ถ้าหมายถึงผม เปิดมานะ ถ้ากล้า แมนๆหน่อย อย่าลอบกัด พร้อมกับชี้แจงเป็นประเด็นประเด็นออกมาว่า ประเด็นที่ 1 กูประกวดเข้าวงการไปเอง ไม่เคยพึ่งพาใคร ประเด็นที่ 2 บ้านกู กูทำเองทุกอย่าง ไม่เคยยืมเงินใคร แม้แต่บาทเดียว ประเด็นที่ 3 คนมีบุญคุณในวงการมากๆ บอกตลอดคือมีพี่กอบสุขคนเดียว ประเด็นที่ 4 กูจะอวดเงิน หรือจะแจกเงินใคร ก็เงินกู ไม่จำเป็นต้องให้ใครยืม มึงรวยมึงก็ให้ยืมไปสิ ประเด็นที่ 5 ออกอีเวนต์ ผมหาเองตลอด และไม่เคยมีใครมาหักเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่ 6 คนให้ละครคือช่อง 3 และพี่กอบสุข และผู้จัดช่อง 3 ตอนนั้นมึงรู้ดีกว่าเจ้าตัวเขาอีกนะ หลังจากนั้นทางด้านหนุ่มอาร์ตพศุตม์ก็ยังฟาดต่อรัวๆอีกว่า พร้อมเสมอนะอั้มอิราวัตถ้าแน่ก็มาโหนกระแสสักรอบไหม ได้ข่าวนักร้องเก่าเหรอ ดังเพลงอะไรอ่ะ ไม่เคยได้ยิน และที่เพลงไม่ดัง เพราะคนดูข้างหลังไม่เห็นหรือเปล่า กินนมเยอะๆนะ และต่อมาทางด้านของหมออั้มก็ได้ตอบกลับถึงหนุ่มอาร์ตในทำนองว่า ไม่เข้าใจว่าจะร้อนตัวขึ้นมา จนขึ้นมึงขึ้นกูทำไม และย้ำว่าตัวเองหมายถึงพระเอกกล้ามโต ไม่ได้หมายถึงพระรอง จนอาร์ตพศุตม์ต้องสวนกลับอีกรอบว่า เอารูปพระเอกละครมากระแทกหน้ามันหน่อยทุกคน ใครน้องมึง กูมีพี่คนเดียว จะเรียกกูไอสัตว์ก็ได้นะ แล้วเขามาหาว่าผมไม่ใช่พระเอกว่ะ อ่อนชิบหาย ชอบโหนอ่ะ โหนกระแสสักรอบไหม และหลังจากนั้นก็มีการตอบโต้ท้าทายกันไปมาแบบไม่พักเลยทีเดียว ทั้งบอกว่าได้ข่าวว่าหมอเคยเป็นนักร้อง ให้เอาเพลงมาเปิดให้ฟังหน่อย ว่าเพลงไหน รวมถึงตั้งคำถามกลับไปด้วยว่า หมออ้ำเป็นคนให้พี่คนนั้นมายืมเงินตัวเองหรือเปล่า ถึงเดือดร้อนแทนอีกฝ่ายขนาดนั้น รู้ทุกเรื่องราวละเอียดขนาดนี้ พร้อมกับท้าว่าอยากฟ้องก็ฟ้องได้นะครับ แต่จะเอาอะไรมาฟ้องนะ แต่ตอบหน่อยนะ ว่าเป็นคนให้พี่คนนั้นเข้ามายืมเงินหรือเปล่า และทางด้านของหนุ่มอาร์ตก็สวนกลับแบบรัวๆโดยที่หนุ่มอาร์ตบอกว่า ถ้ามึงแน่จริง มึงปิดเม้นท์ลบโพสต์ที่เกี่ยวกับกูทำไม ไอ้อ้ำอิราวัตอย่างไรก็ตามในที่สุดก็ดูเหมือนว่าฝ่ายหมออ้ำจะยอมถอย โพสต์ปิดทัวร์ยอมขอโทษหนุ่มอาร์ตโดยยังยืนยันว่าที่โพสต์ไปนั้นไม่ได้หมายถึงใคร ไม่ได้นึกถึงอาร์ตส่วนที่ท้าออกโหนกระแสนั้นก็คงจะไม่ไป เพราะไม่ใช่คู่กรณีของอาร์ตไม่รู้จะเถียงกันไปเพื่ออะไร เอาเป็นว่าขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด โดยข้อความของหมออ้ำที่ขอโทษทางด้านอาร์ตพศุตม์ก็ได้ระบุเอาไว้ว่า เอาล่ะ ขอโพสต์ปิดทัวร์แล้วนะ ใครโพสต์อะไร รับผิดชอบกันเองให้ได้ บ้านเมืองมีขื่อแป ไม่ใช่ใครจะทึกทักอะไรเอาเอง ผมโพสต์อะไร ผมก็จะรับผิดชอบในส่วนของผม จริงๆ ตอนแรกตกใจเหมือนกัน ทำไมอาร์ตพศุตม์ถึงร้อนตัว มาขึ้นมึงกูในเพจนี้ ก็โดนสวนไปบ้าง พอหอมปากหอมคอ แต่อันนี้พี่หมอเองก็ต้องขอโทษจากใจนะ ที่ได้โพสต์รายละเอียดเรื่องต้นทางที่ไม่เคลียร์ อาจทำให้อาร์ตที่อ่านแล้วรู้สึกว่าพี่พูดถึงอาร์ต ตรงนี้ไม่รู้ว่าอาร์ตมีอะไรในใจหรือเปล่า หรือเรื่องที่เล่ามันไปสอดคล้องกับสิ่งที่เจอ ไปสอดคล้องกับสิ่งที่อาร์ตได้รับรู้มา หรือยังไง อันนี้พี่ก็ไม่สามารถรู้ได้เลย แต่ที่แน่ๆที่พี่ได้ฟังมา พี่ก็ยังไม่ได้นึกถึงอาร์ตเลย แล้วอาร์ตพุ่งมาเม้นท้าทาย ขึ้นกูขึ้นมึงที่นี่ ก็ไม่เป็นไร คงร้อนใจจริงๆแหละ แต่ก็ขอย้ำตรงนี้นะ ว่าที่โพสต์เรื่องเวรเรื่องกรรมจริงๆ ไม่ได้เอ่ยถึงใคร และถ้ายังคงเข้าใจผิดอยู่แบบนี้ พี่หมอก็คงต้องขอโทษอาร์ตอีกครั้ง ที่ทำให้กังวล หงุดหงิด และเดือดดาลแบบนี้ ให้ไปออกโหนกระแสหรอ พี่ไม่ไปหรอกครับ ไม่อยากไปรบกวนเวลาพี่หนุ่มกรรชัยเขา และพี่ไม่ใช่คู่กรณีของอาร์ต พี่ไม่รู้จะเถียงกันไปทำไม หรือไปทะเลาะกัน ไปเปลืองเวลารายการเพื่ออะไร เอาเป็นว่าพี่ขอโทษละกัน ที่ทำให้อาร์ตเข้าใจผิด คิดว่าโพสต์ถึงอาร์ตและเรื่องมันบานปลาย จนจะไม่ได้นอนกัน ส่วนตรงนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่าง รับผิดชอบความเห็นตนเองให้ดีละกัน พี่ไม่ขอทะเลาะกับอาร์ตแล้ว พี่ยังคงสนับสนุนครอบครัวอาร์ตเหมือนเดิม ยังซื้อประกัน ส่งเบี้ยประกันให้แม่อาร์ตเหมือนเดิม แบบที่เคยดูแลกัน สนับสนุนกันมาเป็น 10 ปี นอนกันได้แล้วนะครับ และหลังจากที่หมออั้มได้โพสต์ขอโทษทางด้านอาร์ตพศุตม์ไปแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของอาร์ตพศุตม์จะไม่ยอมจบด้วย ยังก็ได้ออกมาโพสต์อีกว่า คนอย่างมึงอ่ะ ไม่ผิดไม่ขอโทษหรอก และกูไม่จบ ไปขอโทษพ่อมึงโน่น ขอโทษละกัน และกูตื่นขึ้นมา กูก็พร้อมรบนะ อั้มอิราวัตมึงว่าไง พระเอกกล้ามโตคือใคร กูไม่จบ ได้ข่าวว่ามึงเก่งไม่ใช่หรอ และทางด้านของอาร์ตพศุตม์ก็ได้มีการโพสต์รัวๆเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านของหมออั้มอิราวัตก็ไม่ได้ออกมาโต้ตอบอะไรต่อแล้วนะคะ พร้อมทั้งยังคงปิดคอมเมนต์เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ